สร้างคลิปวิดีโอ AI รีวิวสินค้าจากภาพถ่ายพร้อมเสียงพากย์จาก AI แบบนี้
มาดูไอเทมช่วยชีวิต ตัวนี้คือเตารีดไอน้ำแบบพกพา ไซส์เขากระทัดรัดมาก จับถนัดมือสุดๆ จะรีดมุมไหนก็สะดวก แล้วดูไอน้ำ แรงสะใจ รีดเรียบได้เร็วทันใจจริง ๆ ใครที่ต้องเดินทางบ่อย หรือมีพื้นที่จำกัด นี่คือตอบโจทย์เลยนะ ไม่ต้องกลัวเสื้อยับอีกต่อไป พกไปได้ทุกที่เลย
ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ดาวได้สร้างจากรูปภาพสินค้าที่เรามี เช่น ตัวอย่างจากวิดีโอนี้จะเป็นเตารีดขนาดพกพานะคะ ซึ่งดาวจะมีเฉพาะรูปภาพของเตารีดอย่างเดียวในตอนนี้ ต่อมาเมื่อเราต้องการที่จะทำวิดีโอให้มีผู้หญิงกำลังรีดผ้า โดยใช้เตารีดจากภาพที่เรามีอยู่จะทำอย่างไรบ้าง ลองไปชมขั้นตอนการสร้างกันเลยค่ะ อันดับแรก ในคลิปนี้ดาวจะใช้ AI ในการลองสร้างสื่อทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วใน AI บางตัว เราสามารถจะเลือกใช้ AI เพียงแค่ตัวเดียว ในการสร้างให้ครบทุกขั้นตอนเลยก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพ เสียง วิดีโอ และอื่น ๆ ได้เช่นเดียวกัน แต่ในคลิปนี้ดาวจะขอเลือกสร้างสื่อโดยใช้ AI ในการสร้างที่แตกต่างกันตามนี้นะคะ โดย AI ที่ดาวใช้ก็จะมี Copilot ในการเจนภาพ ใช้ MetaAI ในการเจนวิดีโอ ใช้ GoogleGemini ในการเจนสคริปต์เพื่อสร้างเสียงพากย์และใช้ Google AI Studio ในการสร้างเสียงพากย์จากข้อความนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เราเลือกเจนรูปภาพโดยใช้ Copilot ก่อนนะคะ ซึ่งดาวก็มีภาพที่จะใช้สร้างในวันนี้คือ ภาพเตารีดนะคะ ต่อมาให้เรากดเข้าไปที่ Copilot ได้เลยค่ะ จากนั้นเลือก Microsoft Copilot อันแรกได้เลย เมนูตรงนี้เขาก็จะมีให้เลือกใช้หลายแบบ ดาวจะเลือกใช้ Smart GPT 5 ค่ะ จากนั้นตรงปุ่มบวกตรงนี้เอาไว้ให้เราเพิ่มสื่อหรือไฟล์นะคะ หรือเราจะเข้ามาเลือกรูปภาพตามที่ต้องการ แล้วกดลากเข้าไปเลยก็ได้เช่นกัน พอเราลากมาวางแล้ว จากนั้นดาวก็ไปคัดลาก prompt หรือคำสั่งที่ได้เตรียมเอาไว้แล้ว ก็คือ prompt ช่วยสร้างภาพผู้หญิงสาวชาวไทย ที่กำลังใช้เตารีดจากภาพตัวอย่างรีดผ้าอยู่ในบ้าน เตารีดมีลักษณะเหมือนกับภาพตัวอย่าง 100%และซูมภาพให้เห็นรายละเอียดของเตารีดอย่างชัดเจน จากนั้นก็คัดลอกได้เลย และนำมาวางในช่องนี้ แล้วกดปุ่มนี้เพื่อเจนได้เลย รอจนกว่าจะได้ภาพออกมาค่ะ พอได้ภาพมาแล้วก็จะเป็นภาพผู้หญิงกำลังรีดผ้าอยู่ตามในภาพเลย ต่อมาให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยค่ะ เข้าไปดูที่โฟลเดอร์ปลายทาง จากนั้นดาวจะขอย้ายไฟล์ที่ได้ไปไว้ที่อื่นก่อนนะคะ แล้วก็จะย้ายไฟล์มาไว้ที่เดียวกันกับภาพ จะได้เรียกใช้จากที่เดียวกันได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะได้ไฟล์ภาพมาแล้วแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาการเจนวิดีโอโดยใช้ MetaAI ค่ะ และดาวก็จะเข้าไปที่ MetaAI ตามนี้ค่ะ จากนั้นเลือกเมนูสร้างรูปภาพและวิดีโอ AI ตรงนี้ค่ะ พอเข้ามาแล้วหากเราเพิ่งเข้ามาครั้งแรก เราจะต้องสมัครใช้งานก่อนนะคะ โดยกดที่ปุ่มสมัครตรงนี้ได้เลย จากนั้นเพื่อนๆจะเลือกสมัครโดยใช้บัญชี Facebook หรือ Instagram ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก ในที่นี้ดาวจะเลือกดำเนินต่อด้วยอีเมลค่ะ กรอกที่อยู่อีเมลของเราให้เรียบร้อย เสร็จแล้วกดถัดไปได้เลย กดสร้างบัญชีใหม่ กรอกชื่อและนามสกุล จากนั้นกดถัดไปค่ะ กรอกวันเดือนปีเกิดของเราแล้วกดถัดไปค่ะ ตั้งค่ารหัสผ่านอย่างน้อย 6 อักขระแล้วกดถัดไปได้เลย เราจะบันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบในครั้งถัดไปหรือไม่ก็ได้ ตามที่เราสะดวกค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนี้เขาจะส่งรหัสยืนยันไปทางอีเมลที่เราได้กรอกก่อนหน้านี้ ให้เราเข้าไปเอารหัสในอีเมล แล้วนำมากรอกที่เรียบร้อย ก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครใช้งานค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้เราวางคำสั่งตามนี้นะคะ สร้างวิดีโอจากภาพหญิงสาวชาวไทยที่กำลังใช้เตารีดจากภาพตัวอย่างรีดผ้าอยู่ในบ้าน และซูมภาพให้เห็นรายละเอียดของเตารีดอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นผลลัพธ์ของผ้าที่เรียบหลังจากที่รีดผ้าแล้ว จากนั้นให้เราเข้าไปเลือกภาพหญิงสาวกำลังรีดผ้าที่เราได้เจนเอาไว้เมื่อครู่ แล้วลากลงไปในช่องทำให้รูปภาพเคลื่อนไหวทางด้านขวามือนะคะ แล้วกดสร้างภาพเคลื่อนไหวได้เลย อันนี้เขาเจนออกมาให้ 2 วิดีโอคล้ายๆกันนะคะ โดยความยาวคลิปประมาณคลิปละ 5 วินาทีค่ะ จากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดได้ที่มุมบนของวิดีโอตรงนี้นะคะ แล้วกดบันทึกได้เลย แล้วดาวก็จะกลับมาดาวน์โหลดวิดีโอที่ 2 ด้วยนะคะ ต่อมาเราก็จะได้วิดีโอที่หญิงสาวกำลังรีดผ้ามา 2 คลิปแบบนี้นะคะ พอลองกดดูก็จะได้ประมาณนี้ค่ะกำลังรีดผ้าแล้วก็มีไอน้ำด้วยค่ะ ต่อมากดเข้ามาดูคลิปที่ 2 มีความแตกต่างกันเล็กน้อย และจะมีการซูมเข้าไปที่เตารีดแบบใกล้มากขึ้น ส่วนรายละเอียดความเหมือนของเตารีดต้นฉบับ ในคลิปอาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100%หากภาพที่เจนออกมามันมีความต่างจากต้นฉบับมาก เราสามารถเจนใหม่อีกครั้งจนกว่าเราจะพอใจในผลลัพธ์ได้เลยนะคะ ต่อมามาดูขั้นตอนที่ 3 การเจนสคริปต์ด้วย GoogleGemini ค่ะ ให้เรากดเข้าไปที่ GoogleGemini ได้เลย เมื่อเราเข้ามายังหน้าแรกของ GoogleGemini แล้ว จากนั้นให้เราเข้าไปเลือกวิดีโอที่เราเจนไว้แล้วเมื่อครู่ค่ะ แล้วก็ลากเข้าไปเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นดาวก็จะเข้ามาคัดลอกคำสั่งที่ดาวได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะมีคำสั่งว่าสร้างสคริปต์รีวิวสินค้าจากวิดีโอนี้ ให้มีเนื้อหาและความยาวสคริปต์สอดคล้องกับเนื้อหาในวิดีโอ 100%รีวิวแบบเพื่อนบอกต่อ กระชับ เข้าใจง่าย โทนเสียงพูดจาฉะฉาน ชัดเจน และเป็นกันเอง แล้วก็นำมาวางในช่องนี้ได้เลยค่ะ แล้วกด gen ตรงนี้ได้เลย นี่นะคะเราก็จะได้สคริปต์มาแล้วแบบนี้ค่ะ แต่สคริปต์ที่ได้ก็จะมีความยาวเพียง 5 วินาที ถ้าเราอยากได้เพิ่มอีก ให้เราเขียนขอเพิ่มได้เลยค่ะ เช่น ขอความยาวเพิ่มอีก 5 วินาที ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเขาก็จะ gen มาให้เราใหม่ตามนี้นะคะ ก็จะได้ความยาวสคริปต์อยู่ที่ 9-10 วินาทีโดยประมาณค่ะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างตรงตัวอย่างการพูดแบบต่อเนื่อง ให้เราเลือกคลุมทั้งหมดตรงนี้แล้วคัดลอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะขอนำมาวางไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะคะ จะได้หาง่ายเมื่อนำไปใช้ต่อค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้สคริปต์มาเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ 4 เลยนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่เรานำสคริปต์ที่เรา gen เมื่อครู่ ไปสร้างเสียงพากย์ใน Google AI Studio นั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเข้าไปที่ Google AI Studio ได้เลยค่ะ พอเข้ามาที่ Google AI Studio เขาก็จะมีรายการด้านล่างให้เราเลือกใช้งานนะคะ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Generate Speech ตามนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเข้ามาคัดลอกสคริปต์ที่ได้ gen ไว้แล้วนำมาวางที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นกด Build ได้เลยค่ะ จากนั้นทางด้านขวาเขาก็จะขึ้น Preview มาให้ประมาณนี้ค่ะ จะสังเกตเห็นสคริปต์ที่เราวางก็มาอยู่ในช่องนี้แล้วนะคะ และรายการตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเสียงทั้งเสียงผู้หญิงและชาย แต่ว่าจะไม่มีปุ่มแสดงตัวอย่างของเสียงให้เราได้ลองฟังเลยนะคะ จากนั้นดาวจะมาเพิ่มตัวอย่างของเสียง และตัวควบคุมความเร็วของเสียงเข้าไปด้วยนะคะ ดาวก็จะมาเขียนคำสั่งที่ช่องแชทด้านซ้ายมือประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วกดส่งคำสั่งได้เลยค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะปรากฏปุ่ม preview เสียงให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองใช้งานดูนะคะ ลองกดเลือกเสียงตามต้องการ แล้วกด preview ดูได้เลยค่ะ
สวัสดี นี่คือเสียงของโคเร
แล้วทดลองฟังดูเสียงอื่น ๆ ดูค่ะ
สวัสดี นี่คือเสียงของพับ
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาข้างๆกันก็จะเป็นที่ปรับระดับความเร็วของเสียง เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาสังเกตว่าจะไม่มีปุ่มดาวน์โหลดปรากฏขึ้นมาให้เราได้กดดาวน์โหลดเลยนะคะ วิธีการคือให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คือพิมพ์คำสั่งไปในช่องด้านซ้ายว่า เพิ่มปุ่มดาวน์โหลดเสียงตามนี้ แล้วกดส่งคำสั่ง ซึ่งอันนี้ดาวก็ได้ส่งคำสั่งไปก่อนหน้านี้แล้ว หากเพื่อนๆต้องการสร้างปุ่มดาวน์โหลดเสียง ก็ใช้คำสั่งนี้นำมาวางที่ช่องนี้ได้เลย แล้วส่งคำสั่งตรงนี้ค่ะ จากนั้นเมื่อเรา gen เสียงเสร็จแล้ว กดหยุดเล่นเสียง ก็จะปรากฏปุ่มสำหรับดาวน์โหลดเสียง หากไม่มีปุ่มขึ้นหลังจากที่เราได้ส่งคำสั่งไปแล้ว ก็ให้เรากด refresh อีกครั้งนะคะ แล้ว gen เสียงใหม่อีกรอบ และกดหยุดเล่นเสียงก็จะปรากฏปุ่มสำหรับดาวน์โหลดเสียงตามนี้นะคะ และก็จะขึ้นปุ่มให้ดาวน์โหลดเสียงได้แล้วค่ะ จะเห็นว่ารูปแบบไฟล์เสียงจะเป็นแบบ WAV sound นะคะ แล้วให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะได้เสียงพากย์ที่มีความยาวประมาณ 22 วินาทีตามนี้ค่ะ
มาดูไอเทมช่วยชีวิต ตัวนี้คือเตารีดไอน้ำแบบพกพา ไซส์เขากระทัดรัดมาก จับถนัดมือสุดๆ จะรีดมุมไหนก็สะดวก แล้วดูไอน้ำ แรงสะใจ รีดเรียบได้เร็วทันใจ
ลองกดฟังเสียงพากย์หากเสียงช้าหรือเร็วเกินไป เราสามารถเข้าไปปรับแต่งเสียงเพิ่มเติมได้เมื่อเรานำไปตัดต่อผ่าน CapCut อีกทีค่ะ ต่อมาเมื่อเราทำครบทั้ง 4 ขั้นตอนแล้ว เราสามารถนำสื่อที่ได้ส่งเข้าไปตัดต่อในแอป CapCut หรือแอปตัดต่ออื่นๆ ตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยค่ะ ต่อมาดาวจะลองนำสื่อที่ได้จากการสร้างด้วย AI เข้ามาตัดต่อใน CapCut แบบคร่าวๆ เพื่อรวดเร็วและเป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ กับเพื่อนๆ ได้เห็นภาพกันนะคะ จากนั้นให้เราเข้ามาที่แอป CapCut ได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วให้เราเลือกสร้างโปรเจกต์ใหม่ได้เลยค่ะ ในส่วนนี้ดาวก็ได้สร้างโปรเจกต์เอาไว้แล้ว เลยสามารถกดเข้าที่ตรงนี้ได้เลย พอเข้ามาในหน้าของโปรเจกต์แล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าดาวได้เพิ่มในส่วนของวิดีโอหญิงสาวกำลังรีดผ้า ซึ่งได้จากการ generate ในตอนแรกจำนวน 2 คลิป และเพื่อนๆสามารถเพิ่มสื่อเหล่านี้ได้ โดยการกดนำเข้าสื่อที่ตรงนี้ หรือจะลากไฟล์เข้ามาตรงๆเลยก็ได้ค่ะ และในตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของวิดีโอมาแล้วค่ะ ต่อมาก็ให้เราไปเพิ่มในส่วนของเสียงพากย์กันบ้างนะคะ โดยเราจะลากเสียงพากย์มาตามนี้เข้าไปในส่วนสื่อของโปรเจกต์นะคะ จากนั้นกดบวกหรือเพิ่มไฟล์เสียงได้เลย เราสามารถขยายไทม์ไลน์ได้โดยกด Ctrl และเลื่อน scroll บนเมาส์หากใช้งานบน PC นะคะ
มาดูไอเทมช่วยชีวิต ตัวนี้คือเตารีดไอน้ำแบบพกพา ไซส์เขากระทัดรัดมาก จับถนัดมือสุดๆ จะรีด
หลังจากที่ลองเล่นดูดาวยังรู้สึกว่าเสียงพากย์ยังมีความช้าไปนิดนึงนะคะ จะขอเพิ่มความเร็วของเสียงพูดมานิดนึงค่ะ โดยการกดเลือกที่เสียง กดเมนูความเร็ว แล้วเลื่อนปรับระดับความเร็วได้ตามชอบเลยค่ะ
มาดูไอเทมช่วยชีวิต ตัวนี้คือเตารีดไอน้ำ มาดูไอเทมช่วยชีวิต ตัวนี้คือเตารีดไอน้ำแบบพกพา ไซส์เขากระทัดรัดมาก จับถนัดมือสุดๆ จะรีดมุมไหนก็สะดวก แล้วดูไอน้ำ แรงสะใจ รีดเรียบได้เร็วทันใจจริงๆ ใครที่ต้องเดินทางบ่อย หรือมี
โอเคค่ะ เอาที่ประมาณนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะเห็นว่าในส่วนของเสียงพากย์นั้นมีความยาวมากกว่าในส่วนของวิดีโอ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ในส่วนนี้หากเนื้อหาของสื่อมีความยาวหรือสั้นเกินไป เราก็สามารถเข้าไป gen วิดีโอเพิ่ม โดยใช้ prompt เดิมก็ได้ จนกว่าเราจะพอใจในผลลัพธ์ หรือปรับในส่วนของเนื้อหาในสคริปต์ให้มีความสั้นและกระชับมากยิ่งขึ้นใน AI อีกครั้งก็ได้ค่ะ แต่เพื่อเป็นการกระชับเวลา เราจะขอยกตัวอย่างโดยการคัดลอกคลิปต้นฉบับจากคลิปที่ 1 เพื่อนำมาต่อท้ายและเพิ่มความยาวของวิดีโอแบบนี้นะคะ กดเลือกคลิปที่ต้องการคัดลอก กดปุ่ม Ctrl C เพื่อคัดลอก จากนั้นเลือกตำแหน่งที่ต้องการวางคลิป กด Ctrl V เพื่อวางคลิปค่ะ จากนั้นความยาวของคลิปก็ยังสั้นกว่าอยู่ดี แต่เราจะขอคัดลอกจากคลิปที่ 2 มาบ้างนะคะ แล้วก็วางต่อท้ายแบบนี้ค่ะ สังเกตเห็นว่าคลิปมีความยาวกว่าเสียง เราสามารถปรับได้โดยเลื่อนจากด้านท้ายของคลิป ให้เสมอกับในส่วนของเสียงได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลองเล่นดูอีกรอบค่ะ
มาดูไอเทมช่วยชีวิต ตัวนี้คือเตารีดไอน้ำแบบพกพา ไซส์เขากระทัดรัดมาก จับถนัดมือสุดๆ จะรีดมุมไหนก็สะดวก แล้วดูไอน้ำ แรงสะใจ รีดเรียบได้เร็วทันใจจริงๆ ใครที่ต้องเดินทางบ่อย หรือมีพื้นที่
ต่อมาถ้าเราอยากปรับให้คลิปมีความ smooth ขึ้น ดาวจะเลือกใช้การย้อนคลิปแบบนี้นะคะ กดตามนี้ได้เลยค่ะ
ไอซ์เขากระทัดรัดมาก จับถนัดมือสุดๆ จะรีดมุม
สังเกตว่าในส่วนของรอยต่อของคลิปจะมีความ smooth ขึ้นเล็กน้อยค่ะ ต่อมาในส่วนของอัตราส่วนของวิดีโอตรงนี้ ถ้าเราใช้วิดีโอขนาดแนวตั้งอยู่ ขอแนะนำว่าให้ใช้ขนาด 9 ต่อ 16 จะเหมาะกับขนาดมือถือเลยค่ะ พอเราเลือกเป็นขนาด 9 ต่อ 16 แล้ว สังเกตเห็นว่าขนาดวิดีโอต้นฉบับของเรานั้น มีพื้นที่สีดำปรากฏขึ้นแบบนี้ แสดงว่าขนาดวิดีโอต้นฉบับของเรานั้น ไม่เท่ากับอัตราส่วนที่เราเลือก เดี๋ยวดาวจะลองขยายอัตราส่วนของวิดีโอเพิ่ม โดยกดที่วิดีโอที่เราต้องการ จากนั้นให้เรากดปรับขนาดตรงนี้ได้ตามชอบเลยค่ะ โอเคค่ะ พอเราได้ขนาดที่พอใจแล้วประมาณ 119%นะคะ จากนั้นดาวต้องการให้คลิปอื่นๆ ของดาวนั้นมีขนาดที่เท่ากับวิดีโอนี้ ก็ให้เรากดคัดลอกขนาดตรงนี้ โดยกด Ctrl C ค่ะ จากนั้นก็เลือกคลุมวิดีโอทั้งหมดที่เราต้องการปรับขนาดได้เลยค่ะ แล้วก็มาวางในส่วนของขนาดตรงนี้ โดยกด Ctrl V เพื่อวางค่าได้เลย เสร็จแล้วขนาดวิดีโอของเราทั้งหมดก็จะมีขนาดที่เท่ากัน และก็มีอัตราส่วนเต็มขนาด 9 ต่อ 16 แล้วนะคะ ต่อมาหากเราต้องการนำไปใช้งาน ให้เรากดส่งออกที่ตรงนี้นะคะ ข้างบนนี้จะเป็นการตั้งชื่อคลิปค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะบันทึกวิดีโอไว้ ส่วนขนาดตรงนี้เราจะเลือกตามค่าเริ่มต้นของวิดีโอต้นฉบับ หรือเลือกค่าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดส่งออกได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการทำวิดีโอจากการใช้ภาพสินค้าที่เรามี ไปสร้างเป็นวิดีโอรีวิวสินค้าจาก AI แบบคร่าวๆนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ AI ในการประยุกต์ใช้แบบขั้น Advanced กว่านี้ได้หลายๆ แบบขึ้นอยู่กับเราออกแบบตามใจชอบได้เลยค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ และสำหรับคลิปหน้า ดาวจะมาแชร์ trick อะไรให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีก อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่เราจะมาแบ่งปันกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ